เดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องอัน หยังสู่ฟังนะมื้อนี้ <laughs> ขอกินจักหน่อยก่อนพี่น้องโอ้เมา ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ข่อยมาผู้เดียวหมูอ้วน เมนูนี้หมูอ้วนบ่มักขนมจีนน้ำยาปลากับ <coughs> ว่าปลากับปลาน้ำยาป่นปลาทูเนี่ยพี่น้องใส่ป่นปลาทูแล้วก็ที่ตำมาแห้งๆแล้วก็ใส่กระชายใส่ตะไคร้ เพราะว่าป่นปลาทูแห้งใส่เครื่อง หอมตะไคร้เอ้ยหอมแล้วก็กระเทียมขั่วตำใส่กับปลาทูเลยพี่น้องมาแซ่บๆเริ่มกัน เดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องอัน หยังสู่ฟังนะมื้อนี้ <laughs> ขอกินจักหน่อยก่อนพี่น้องโอ้ยมื้อนี้อันจะเป็นข่อยละอัน เกือบปีแตกกันยังวะ <laughs> ดีนะอดได้ <laughs> เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังมาเรื่องหยังมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องขนมจีนเป็นขนมจีนไอ้ แห้งเนื้อแล้วเราก็เอามาต้มเอา กะหล่ำซอย นัวพี่น้อง กินแบบง่ายๆพี่น้อง เพราะว่าอยู่เมืองนอกมันบ่มีหยังเลิศหรู เครื่องมันบ่ครบคือบ้านเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ควันหุยๆอยู่ <coughs> ยังร้อนอยู่ แต่อยู่บ้านเฮาใส่อันตีนไก่กับอัน ลูกชิ้นปลาเนาะ คือนี่บ่มีหรอ หรืออาจจะมีแต่ว่าเรายังไม่รู้จักที่ซื้อ ถ้าอยู่ในตัวเมือง โอมานอ่ะ <coughs> มัดกัดอ่ะเมืองมัดกัดน่ะ ของไทยคนไทยหลายขายหลาย แต่ว่าอยู่ในเมืองข่อยนี่มันไกล
ลูลูนี่
หือ
ลู
ลูลูมีกินปลาเหรอ
ใช่หรอ
มีตีนไก่ไหมอ่ะ รู้อ่ะ ไม่รู้เห็นปลา เคยซื้ออยู่เนาะ
มีรู้มีทุกอย่าง
ใช่นะ
เอาน้ำ ไม่อยากรู้อยากเห็น
มันนี่อัน บอกกับโมอยู่ในอัน ตัวเมืองโอมานมัดกัด <coughs> โมบอกว่าอัน ลูกค้าผู้ชายอ่ะทำเล็บผู้ชายไม่ใช่ง่ายนะว่าท่านว่า หมอเฮ็ดเล็บ10 คน โดน complain 7 คน เพราะลูกค้าผู้ชายเรื่องมาก เอาทุกสิ่งทุกอย่างจะให้เนียนกริบเลย เมื่อนี้ข่อยก็ได้เฮ็ดเล็บ <coughs> เจอลูกค้าเรื่องเยอะเหมือนกัน เล็บมือเล็บเท้าค่อยใส่เวลา ชั่วโมงกว่าไหม มองนั่นก็สิเอามองนี่ก็สิเอา ข่อยเกือบปิด แต่ดีนะอดใจได้ ข่อยปีดใส่ลูกค้า ก็สิเป็นเรื่องผมว่าถ้าไทย FC หน่อย
สวัสดีจ้าเห็นปะ
เห็นปะ
จำ
เจอครัวร้อนมาก ก็ลำหัวพี่แข็งเหรอ
ร้อนแค่ไหนก็ทนได้ถ้ามีผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆ
หลังบ้าน ขนมเส้นหอยลง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้ความอดทนอดกลั้นเนาะ ไม่อยากมีเรื่องมีราวนะ ใส่ความนัวเอา <coughs> นัวอร่อย เส้นขนมจีนหมดแล้ว เดี๋ยวที่เหลือจะเอาอันข้าวมาคลุก ข้าวมาคลุกกินพี่น้องยังไม่อิ่ม เพราะว่าเป็นป่นปลาพี่น้องเอ๋ยเนี่ย แล้วก็แซ่บ ไปแล้วพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ซอยข่อยแหน่เด้อ เงินเดือนบ่หลายแต่ว่าอยากได้ อยากกดไลค์กดแชร์ อยากหมู่เจ้าอยากได้ เพราะจะได้มีรายได้จาก Facebook อีกช่องทางหนึ่งพี่น้อง เอ้า กราบขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อันสิ่งใดบ่ดีก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ